สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่บ้านแก้งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษกำลังมีการลาดยางใหม่นะครับพี่น้องครับนี่ ขับรถก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับขับรถก็ขับรถใช้รถใช้ถนน ด้วยความระมัดระวังนะครับภายในหมู่บ้าน ของบ้านแก้งตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับกำลังมีการทำถนนใหม่นะครับ ก็ลาดยางใหม่เลยนะครับภายในหมู่บ้านครับ ท่านใดที่ผ่านมาเส้นนี้ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเหลืออยู่เลนเดียวนะครับ เหลืออยู่เลน ที่ อยู่ทางด้านขวามือนะครับถ้ามาจากเมืองศรีสะเกษ เหลืออยู่เลนเดียวครับ กำลังปรับปรุงสร้างถนนใหม่นะครับ ที่บ้านแก้งนะครับบ้านที่มีสะพานนะครับสะพานบ้านแก้งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับก็ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับกำลังมีการก่อสร้างถนนเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ